ไปกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่บ่าวเกลี้ยง
ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดโครงการจีนไทยไมตรีกวางซี่สัมพันธ์ประจำปีนี้ครับ โดยที่ห้องประชุมคณะศิลปศาสตร์และคณะวิทยาการจัดการมหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะครับนายบรรดาสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดโครงการจีนไทยไมตรีกวางซี่สัมพันธ์ประจำปีนี้นะครับโดยมีดรศักดาขจรบุญคณบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาจากยูลิน นอร์มอนและก็ University นะครับประเทศจีนนั่นแหละครับเข้ารวมกัน
อืมค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นโดยหลักสูตรภาษาจีนเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติของคณะที่มีรูปแบบการเรียนการสอนแบบสามบวกหนึ่งก็คือว่าเรียนในประเทศไทยสามปีแล้วก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศจีนอีกหนึ่งปีค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ฝึกฝนทักษะทางภาษาจีนในสภาพแวดล้อมจริงเสริมสร้างความสามารถในการสื่อสารและความเข้าใจทางวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งถึงจะเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพในอนาคตโดยทางหลักสูตรก็ได้มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการหรือว่า เอ็ม โอ ยู นี่แหละกับมหาลัยในประเทศจีนเช่น North West University กวางซี University แล้วก็ยูหลิน Normal University เพื่อส่งนักศึกษาไปเรียนตามความสนใจและในขณะเดียวกันก็เปิดรับนักศึกษาชาวจีนจากมหาลัยพันธมิตรให้เข้ามาแลกเปลี่ยนศึกษาในประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับโอกาสนี้รองผู้ว่านะครับน่าได้พบปะและเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมและก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับนักศึกษาจากยูลิน Normal University นะครับที่ได้เดินทางมาเรียนรู้และฝึกประสบการณ์ในโรงเรียนต่างๆของสุราษฎร์ธานีผ่านการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนนะครับให้กับนักเรียนไทยอีกทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสร้างความเข้าใจนะครับและก็สร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างกันและก็กำลังจะเดินทางกลับประเทศนะครับโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษา ที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในครั้งนี้จะได้ทำหน้าที่นะครับเป็นทูตสันตะไวไมตรีตัวน้อยในการเผยแพร่เรื่องราวประสบการณ์ที่ดีระหว่างประเทศไทยของอะไรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะครับ
อืมก็ถือว่าต่อไป
อืม
นักศึกษาเขาจะได้ไล่ภาษานะจีนเพิ่มมาด้วยค่ะ
อ่าหลายภาษา มารวมนะครับ